ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
เทศบาลตำบลบางพลับโดยนายอดุลบุญสมหรือนายกป๋องนายกเทศมนตรีตำบลบางพลับและวัดสาลีโคพิตารามสมาชิกเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ชาวบางพลับ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายนขอเชิญทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ไทยตามประเพณี สิบห้า เมษายนร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีสนุกสนานกับขบวนแห่พระและนางสงกรานต์รอบอุโบสถแก้ววัดสาลีโคพิตารามรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่การละเล่นแบบไทยๆกิจกรรมนันทนาการเสริมสร้างความสามัคคีสำหรับผู้อาวุโสฟังดนตรีขาร็อกลูกทุ่งคอนเสิร์ตพร้อมเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณีงานนี้ท่านจะได้อิ่มอร่อยกับร้านอาหารรสเด็ดสูตรตำรับของชาวบางพลับฟรีตลอดงานอย่าลืม สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้มาเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณีที่วัดสาลีโคพิตาราม
โบราณมาประเพณีสืบไป เราคนไทยช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมด้านธรรมเนียมโบราณวันสงกรานต์กลางเดือนเมษา